สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมนี่แหละนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่เล่นกิจกรรมเรานะคะ เราได้รางวัลที่หนึ่งอย่างนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลที่เราให้อีกอย่างหนึ่งนะ อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะ บางคนก็แบบอาจจะไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็คือนี่เลยยางลบหมวกนะคะนี่คือนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ เหมือนที่เรารีวิวนะยังครบส่วนแล้วอันนี้มันสามารถแกะได้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบมนๆเกี่ยวๆนี่นะคะ นี่เลย มันอาจจะมีอีกนะคะ แต่เราแบบ คือแบบไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีเนาะ มีแต่อันไอเนี้ยเอาให้ดู อันนี้มันสกปรกนิดนึงนะตรงนี้มันสกปรกมันมีแต่ขี้ฝุ่นนะคะ โอเคช่างมันเถอะ นี่นะ เป็นยางลบนะคะ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า